ละครสั้นเอซีเรื่องจับแม่ค้าขายเยลลี่ลูกตามาแล้วจ้าพลอยกับพลทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันทั้งสองคนเปิดร้านขายขนมนำเข้าจากต่างประเทศและหนึ่งในนั้นก็คือเยลลี่ลูกตาที่กำลังดังอยู่ตอนนี้พลอยเดี๋ยวพี่ต้องไปเอาเยลลี่ลูกตานะสั่งเข้าไว้แล้ว ใช่ยังไงพี่ไปก่อนละ่ะอีกอย่างหนึง่งเธอก็ขายดีๆด้วยนะเราจะได้รวยๆกันจ้าพี่รีบไปเถอะเดี๋ยวแดดจะร้อนรถจะติดนะอืมพี่ต้องรีบไปเพราะเดี๋ยวคนอื่นเอาไปหมดแค่นี้นะแล้วเจอกันตอนเย็นที่บ้านละ่ะพลเขาสั่งของรถใหญ่มารอบนี้มีมูลค่าถึงแสนบาทเลยทีเดียวต้องรีบซะหน่อยแล้วสวัสดีครับเฮีย ของที่สั่งได้ครบไหมครับครบสิไม่ครบได้ยังไงลูกค้า V.I.P ขนาดนี้ปะปะปะป,ะปะตรวจของเลยนั่นร้อยกว่าลังชิวนะโอ้โหคุณนี่ขายดีจริงๆเลยนั่นเนี่ยใช่เลยครับช่วงนี้ขายดีมากๆเลยนะครับถ้าขายหมดอันนี้ครั้งหน้าผมว่าจะสั่งเป็น200กล่องนะครับถ้ายังไงเฮียช่วยเอาไปส่งที่บ้านหน่อยนะครับผมว่ารถผมจะเล็กไปหน่อยอย่าลืมนะคะเฮีย เอาส่งให้ถึงบ้านเลยล่ะได้สิได้สิได้อยู่แล้วลูกค้า V.I.P. แบบนี้เดี๋ยวจะส่งให้ถึงบ้านเลยนะพลหวังว่าครั้งนี้เขาจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำรรจากการขายเยลลี่ลูกตาดีใจจริงๆเลยนะเนี่ยที่ขายของดีขนาดนี้ขนาดทำได้แค่2เดือนนะเนี่ยก่อนหน้านี้ทำงานโรงงานเหนื่อยจะตายตอนนี้มาเปิดร้าน ทั้งขายออนไลน์และมีหน้าร้านขายส่งด้วยปีนี้หวังว่านี่จะหมดไปเฮย้ยสู้ๆเยลลี่ลูกตาจ้าเยลลี่ตังโมเยลลี่ลูกบอลเยลลี่ลูกโลกมีทุกเยลลี่เลยจ้าขายราคาไม่แพงนะจ้าเอา้าว่าไงจ๊ะหนูเอาอะไรดีขายยังไงครับเนี่ยป้าราคาเท่าไหร่โอ้โหเรียกป้าเหรอ เอาไป200เลยลูกหนึ่ง200แล้วถ้าเรียกพี่จะเหลือลูกละเท่าไหร่ครับถ้าเรียกพี่เหลือลูกละร้อยของแท้จากเยอรมันนะจ๊ะแต่ถ้าของจีนถูกลงมาหน่อยเหลือลูกละห้าสิบบาทนะจ๊ะแล้วถ้าเรียกน้องละครับเหลือลูกละเท่าไหร่อันนี้เริ่มกวนโอยละจ้ะคงจะขายให้ไม่ได้ โอ้ยเราเล่นกับพี่แหมใครจะเรียกน้องหน้าแก่ขนาดนี้เอ่อเอาเยลลี่ลูกตาสิบลูกเลยครับผมรวยเร็วๆพวกเธอมาซื้อกันเร็วๆหนูซื้อได้ค่ะสิบลูกค่ะผมด้วยฮะผมเอาสิบลูกฮะผมสิบลูกฮะต้องให้ได้อย่างนี้สิจ้าน้องๆพรุ่งนี้พี่จะมาขายใหม่อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะจ้าเอ้ยขายดีจริงๆเลยวันนี้สุดยอดถ้าอย่างนั้นรอดหน้า สั่งมาอีกสัก200 200ลังเลยละกันจะได้รวยๆวันนี้เธอขายดีเป็นพิเศษเธอจึงชวนสามีไปกินข้าวนอกบ้านพี่พลจ๊ะของมาแล้วเหรอโอ้โหครั้งนี้ฉันจะขายให้ระ,ะเบิดระเบ้อเลยปะเราไปกินข้าวกันดีกว่านะพี่ฉันหิวจะแย่อยู่แล้ววันนี้ขายดีเราไปกินข้างนอกกันเถอะนะจ๊ะ มามาพี่ร้านนี้เขาว่าอร่อยมากเลยนะวันนี้เราต้องกินของแพงซะหน่อยแล้วไม่ได้ออกจากบ้านมานานโอย้ยไปพี่นั่งสิเดี๋ยวฉันจะสั่งอาหารอร่อยๆให้พี่กินดีจังเลยวันนี้มีนเลี้ยงพี่เต็มที่เลยนะได้เลยจ้าเดี๋ยวฉันสั่งให้นะจ๊ะพี่เอ่อน้องคะพี่เอาผัดกะเพราวรวมมิตรพิเศษปลาหมึกเยอะๆหน่อยนะคะสจานค่ะ โอโหพิเศษจริงๆด้วยผัดกะเพรานี่ทำไมไม่คิดจะกินอย่างอื่นบ้างละพอยหน้าพี่จะเป็นผัดกะเพราอยู่แล้วนะก็มันอร่อยสุดและประหยัดสุดนี่จ้ะพี่อย่าลืมสิค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าบ้านค่าเน็ตค่ามือถือเน็ตฟิตโอ้โหเยอะมากเลยพี่กินกินไปเถอะพี่ดูสิโควิดมารอบเนี้ย เราจะตายกันหมดอยู่แล้วนะร้านเงียบจังได้กินแค่นี้ก็ดีแล้วโอยปวดท้องจังเลยโอยปวดท้องจังเลยใส้จะขาดแล้วเป็นอะไรเนี่ยเคนิจิลูกแม่หนูเป็นอะไรจ๊ะบอกแม่สิลูกน้อยของแม่หนูเป็นอะไรเนี่ยะะหมอคะหมอคะลูกฉันป่วยคะ่ะไม่รู้เป็นอะไรช่วยตรวจให้หน่อยนะคะหมอเชิญด้านในเลยครับ โอ้โหมากี่ทีไม่เคยได้ตรวจกับหมอคุนิสิตีเลยนะเนี่ยวันนี้ต้องได้ตรวจนั่นแหละไปลูกคุณพยาบาลคะลูกฉันปวดท้องหนักมากเลยคะ่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรตรวจให้หน่อยนะคะเคนิิลูกแม่อย่าเป็นอะไรนะลูกนะไหนละ่ะคะหมอหมออยู่ไหนเอาหมอมาตรวจลูกฉันอยวนี้เลยนะคะใจเย็นๆนะคะคุณแม่ ดูเช่นเป็นอะไรคะเนี่ยบอกมาเดี๋ยวนี้นะคะคุณหมอหรือว่าจะเป็นไส้ติ่งหรือว่ารกกระเพาะคุณหมอคะเอ่อผมสันนิฐานว่าน่าจะเป็นลำไส้อักเสบนะครับอืมใช่แน่ๆครับผมเรียนมาอย่างนั้นหรอกเหรอคะลำไส้อักเสบเพราะอะไรเนี่ยใช่แล้ว รูหมอกว่ากินเยลลีลูกตาเข้าไปเลยต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะของปลอมใช่ของปลอม,ออมคุณตำรวจคะฉันจะแจ้งความจับแม่ค้าขายเยนลี่ลูกตาคะ่ะแล้ของปลอมมาขายคะ่ะลูกชายของฉันจะต้องไม่ปล่อยฟรีใช่ต่อไปจะกินอีกนะเยนลี่ลูกตาเฮ้ยเหนื่อยจัง้ายังไงวันนี้พี่จะไปขายของด้วยนะเราต้องเอาของออกให้หมดเลย พรุ่งนี้จะได้เอาลอตใหม่มาลงดีจริงๆเลยนะเนี่ยถ้าขายดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ4ีหปีเราก็ผ่อนบ้านผ่อนรถหมดแล้วเฮย้ยชีวิตแม่ค้ามีความสุขจังเลยนะพี่นะไม่ต้องทำงานโรงงานกันแล้วแต่นั่นอะไรนะ่ะสวัสดีครับผมมาจากสถานีตำรวจจะมาขอตรวจสอบสินค้าของคุณได้ข่าวว่าคุณนำของปลอมเข้ามาขายเพราะฉะนั้น เราต้องตรวจจับยึดยกมือขึ้นยกเดี๋ยวนี้อะไรกันครับเนี่ยผมไม่ได้ขายของผิดกฎหมายนะครับผมขายแค่ขนมอย่างเดียวไม่ได้มีอะไรชวนตรวจค้นได้เลยครับไม่รู้ไม่ชี้มีคนแจ้งมาเราต้องจับเข้าใจไหมยกมือขึ้นยกเดี๋ยวนี้ยังยังยังไม่ยกอีกนับหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสามไม,ม่ยกยิงนะยิงจะยกทำไมล่ะครับคุณตำรวจ ผมก็ให้ตรวจดีๆแล้วนี่ผมไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้เป็นโจรฆ่าใครตายคุณตำรวจเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคำนี่ยบอกให้ยกก็ยกเธอหน้ายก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 เร็วๆคุณผู้หญิงด้วยนะครับยกเดี๋ยวนี้แน่ใจหรือเปล่าคะที่จะให้ฉันยกถ้าพวกคุณตายมาอย่าเอาผิดจากฉันนะคะคุณตำรวจอย่าให้เธอยกเลยเฮ้ยเฮ้ยฮได้กลิ่นหมาเน่าที่ไหนเนี่ยหมาเน่าไปดูสิตรงไหนหมานเน่าตาย มานกะกินศพพวกคุณฆ่าหันศพใครหรือเปล่าเนี่ยบอกมาเดี๋ยวนี้นะก็บอกแล้วไงคะไม่ยกไม่ยกก็ไม่เชื่อโอโอยๆรีบกลับโรงพักกันเร็วๆอของกลางไปด้วยเร็วๆไปตรวจที่โรงพักกันดีกว่าและแล้วขนมทั้งหมดถูกตำรวจยึดไปตรวจสอบที่โรงพักมันเป็นแบบนี้ได้ไงจ้ะพี่เรากำลังจะลืมตาอ้าปากได้แท้ๆเลยของที่ยึดไป ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าอย่างนี้เราก็มีหวังแต่เป็นนี่นะสิพี่เราจะทำยังไงกันดีไม่ต้องห่วงนะพลอยถ้าเราไม่ตายเราจะต้องหาใหม่ได้แน่นอนเชื่อพี่สิเข้าใจไหมไม่ต้องร้องไห้หรอกฉันว่าถ้าเราไม่ตายในตอนนี้อนาคตเราก็ตายแน่นอนไม่น่าเลยนะพี่เสียใจจังเลยหาย พี่ก็เสียใจเหมือนกันทำใจเถอะนะ